โอเคครับ สวัสดีครับ ผมมิงอนิวัฒน์นะครับ พอดี ผมสังเกต ปัญหาที่เจอครับในการ print QWeb Standard นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเป็น Source Enterprise แล้วกัน พูดพูดง่ายๆว่า Source Enterprise เลย ผมไม่ได้แก้ซอสตัวแม่มันเลย ก็คือแก้เพิ่มเติมก็เฉพาะลงแอปของ Inico นะครับ ที่เพิ่มเติมซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัว Enterprise เลย แต่ทีนี้ปัญหาที่ผมเจอคือ การปริ้น การปริ้นครับ การปริ้น คือเดี๋ยวเอาตัวอย่างที่ sales order นะครับ ตัวนี้นะผมทำ sales order มา สอง ตัว มันปริ้นได้ทีละหนึ่งครับ อันนี้เป็น standard นะครับปริ้นทีละหนึ่งก็หมุน หมุนนานอยู่สักพักหนึ่งอ่ะ สิ่งที่ผมเจอก็คือหมุนนาน โอเค แต่ถ้าเป็นจังหวะสองก็คือเหมือนเขาเก็บในแรมแล้ว ก็ยังช้าอยู่ โอเค ครับ แล้วก็พอสมมุติถ้า มี requirement ว่าอยากเป็นกระดาษต่อเนื่องแล้วกดทีเดียวแล้วสามารถพิมพ์ต่อเนื่องได้ไหม ผมเจอว่ามันเหมือน library เขาเหมือนไม่ได้ครับ อันนี้ต้องแก้เพิ่ม มันเหมือนว่า จะต้องเอาสอง พี ดี เอฟ มาเหมือนกัน น่าจะประมาณนั้น โอเค อันนี้ผมไม่แก้แล้วกัน แล้วก็พอดี ผมมาดูเฮ้ยปัญหาที่เราใช้ Jasper แล้วมันไม่เกิดขึ้นเพราะว่า Jasper อ่ะมันบริหารจัดการการ merge พี ดี เอฟ ให้เลย หรือว่าถ้าเราเอาคนละ คนละ คนละ path ของ Jasper เข้ามา เราก็มาเขียน merge ของเราเองได้ใน Python ง่ายๆ ครับ อันนี้เดี๋ยวผมเอาตัวอย่าง ตัวใบเสนอราคาก่อนเราทำ Jasper ตัวนี้มานะครับ อ่าผมทำแบบฟอร์มมา เดี๋ยวผมลบให้ดูก่อนปึ๊บ อ่า ลบออกคลาสนี้ก็คือ อันนี้ก็คือ class standard เกี่ยวกับการทำการทำปุ่มปริ้นนะครับ standard นะครับ ที่ให้อยู่ในนี้ อ่า ผมขอ refresh นะครับ จะได้เห็นว่า โอเค มันเป็น Jasper ที่ผมทำขึ้นมานะ เป็น Jasper นะครับ ของ Inico นะครับ เป็น Jasper นะครับ add เข้าไปปึ๊บ ครับ คือไอ้ปริ้นตัวเดียวอะ เราก็เร็วกว่าละ ปึ๊บ เร็วกว่า ครับ แล้วถ้าปริ้นแบบต่อเนื่อง Jasper มันจัดการให้เลยครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เขียนอะไรเพิ่มแค่ เขาได้พารามิเตอร์สองตัวแล้วก็ไปเรียกที่ Jasper ไป call มา ก็ได้สองอันเลย ประมาณนี้ครับ ก็คือผมมองว่า Jasper ช่วยแก้ปัญหากับ QWeb Standard เนาะที่ถ้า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 บางบางท่านเจอ แต่ผมเจอใน Enterprise สิบหก แต่เวอร์ชันอื่นอะ ที่เป็น Community ครับ ผมยังไม่ได้ test ว่ามันเกิดไหมที่เป็นที่เป็น QWeb ไม่ได้ test เพราะว่าผมใช้ Jasper อย่างเดียวเลย อันนี้พอพอดีเจอมา เฮ้ย เฮ้ย มันเดี้ยงนี่หว่า มันไม่เหมือนให้ โอเค แต่ถ้าเอาอันเดียวนะ มันมันมันปริ้นได้ มันมันมีปัญหาก็คือ record เดียว โอเคครับช้ามันก็เรื่องของมันครับ เพราะว่า JavaScript มัน น่าจะไปคิดอะไรเยอะ ของเราตัดฟังก์ชันในการคิดไปเยอะเหมือนกัน มันเร็วๆ ทีนี้ การแก้ report ครับ ถ้าเป็น Jasper อย่างเงี้ย มันมันรวดเร็วกว่านะครับ เดี๋ยวผมลองเอา สองตัวนี้ ขึ้นไปข้างบนแล้วกัน ถ้าเป็น Q Query เอ้ QWeb อย่างเงี้ย ผมมองว่า ใช้เวลานานอะ จัดกลางอาจจะได้แป๊บเดียว สมมติผมจัดอย่างเงี้ย อ่ะกว่าคุณจะครอบ div ทำคอลัมน์ทำ row อ่า น่าจะนานกว่าผม ถ้าเร็วกว่าก็โอเคก็เร็วกว่าก็ได้ครับ ถ้าใครถนัด หรือผมจะเปลี่ยนใหม่แบบเปลี่ยนแปลกๆก็ได้ เอาชัดเจนเลย เอาแบบเป็น ไม่สามารถ ทำเร็วกว่าผมได้แล้วกัน ถ้าเขียน QWeb ผมไว้ตรงนี้ ครับ เสร็จละ ปึ๊บ เราลองมาปริ้นดูครับ พังไหม ปึ๊บ นี่ครับ ผมว่าการเขียน QWeb ไอ้การเขียน QWeb อะ มันอาจจะตอบโจทย์บางอย่าง แต่ใช้ Jasper ครับ มันตอบโจทย์ได้หลายอย่างครับ หนึ่ง ลดเวลาในการเขียน report ได้ดีครับ แล้วก็แก้ปัญหา หลาย ๆ เรื่องได้ครับ เราสามารถเขียน query เองได้ สามารถ left join ไปข้าม table ได้ เรียกข้อมูล ได้หลายรูปแบบครับ หรือว่าถ้าข้อมูลมันเยอะ ๆ เราสามารถทำเป็น view table แล้วก็ไป select เฉพาะช่วงเวลานั้น ที่มันสร้าง view table เรียบร้อยแล้ว มันก็เร็วครับ แต่ QWeb เนี่ย มัน real time เลย มันหมุนนาน โอเคครับ อันนี้เป็น เคล็ดลับเล็กน้อยๆครับ ถ้าลองหันมาใช้ Jasper จริงๆ ไม่ต้องใช้ของ Enico ก็ได้นะครับ มันมีตัวที่เสียตังค์อยู่นะครับ ก็คือสามารถซื้อโมดูลเขาได้ โอเค เหมือนที่ผมเคยแนะนำไป ครับ ก็เหมือนกันครับ น่าจะตอบโจทย์การแก้ปัญหาเรื่องการทำ report ทำรายงานได้หลาย ๆ เรื่อง แล้วก็จริงๆ คนที่ไม่ได้เป็น developer ก็สามารถทำ Jasper ได้ครับ เช่นน้อง ไอ ที บัญชีที่เขาสนใจสามารถเขียนเขียน query ได้ แล้วก็จัดวาง layout ได้ก็สามารถทำได้ละ เพราะว่ามันมีเครื่องมือ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ